ค่ะคุณผู้ชมคะพาไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะคะเพราะว่าเกิดเหตุดินริมตลิ่งแม่น้ำชีทรุดตัวส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนศาลาประชาคมรวมทั้งห้องน้ำวัดเนี่ยสไลด์ไปกับดินนี่คือภาพความเสียหายค่ะเป็นดินริมตลิ่งที่ทรุดตัวลงไปกว่าห้าเมตรหอบเอาบ้านเรือนของประชาชนศาลาประชาคมของหมู่บ้านแล้วก็ศาลาอเนกประสงค์รวมทั้งห้องน้ำวัดทรุดตัวตามลงไปด้วยไม่น่าจะซ่อมได้แล้วนะคะสภาพแบบนี้เจ้าของบ้านเขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าช่วงประมาณสามทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนได้ยินเสียงกระเบื้องแตกแต่ตอนนั้นที่ได้ยินเสียงก็ไม่ได้คิดอะไรกระทั่งช่วงบ่ายเมื่อวานเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าเธอนายบ้านของนายเนี่ยทรุดลงไปในแม่น้ำชีหมดแล้วเขาก็เลยรีบกลับมาดูถึงกับเข่าอ่อนเพราะว่าบ้านเนี่ยทรุดลงไปเกือบทั้งหลังไม่สามารถขนทรัพย์สินอะไรออกมาได้เลยนะคะ
อืม ครับ
ผมก็รีบมาดูมาเห็นก็เห็นแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้แหละ มันลงไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรสักอย่างในบ้านก็หมดไป เป็นครึ่งหลังแล้วถือว่าหมดหลังกันแหละ
ตอนมาเห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
โอ้ตกใจว่าบแล้วของไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
ตรงตรงนั้นเนี่ยในส่วนของบ้านเราเป็นอะไรเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องครัวหรือเป็นอะไรคะ
เป็นห้องนอนห้องครัวห้องลูกสาวมันมันมันอยู่ รวมๆกันนะ ห้องครัวแยกไปห่างหรอกมันมีสองห้อง เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็เสื้อผ้าก็ลงไปหมดละ ไม่ได้สักอย่างเลยก็รอทางเจ้าหน้าที่เขาจะรถมาขุดเอา อะไรที่มันขึ้นได้นะก็เอาตามที่ ช่วยได้ไหม
อืมบ้านทรุดไปทั้งหลังเลยนะคะเพื่อนบ้านแจ้งพอมาถึงโอ้โหเข่าอ่อน
อือหือ เนี่ยลงไปอยู่ใน
อืม
อืม
นั้นหมดเลยแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยนะครับ
คือทรัพย์สินข้าวของต่างๆที่อยู่ในบ้านก็พังเสียหายไปอะนะ
ค่ะ พังเสียหายค่ะทีนี้หลังจากที่ได้รับแจ้งจากผู้นำหมู่บ้านในอำเภอกันทรวิชัยก็ลงพื้นที่พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นได้กั้นพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเพื่อความปลอดภัยนอกจากนี้ยังจัดหาเต็นท์ไฟส่องสว่างให้กับผู้ประสบภัยด้วย ความเสียหายพบว่ามีบ้านเสียหายหนึ่งหลังค่ะนอกจากนี้ยังมีศาลาประชาคมของหมู่บ้านหนึ่งหลังห้องน้ำของวัดรวมห้าห้องและศาลาอเนกประสงค์ของวัดอีกหนึ่งหลังส่วนสาเหตุที่ดินทรุดชาวบ้านเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากการรั่วซึมของน้ำประปาถังสูงเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งตั้งอยู่ระหว่างวัดกับศาลาประชาคม
อื ม
ครับ
ประกอบกับก่อนหน้านี้ฝนตก
อืม
ฝนตกลงมาแล้วดินมันซับน้ำพี่เอกก็เลยกลายเป็นดินทรุดแบบนี้นะคะ
ครับ
โอ้นี่เป็นร่องใหญ่เลย
มันชุ่มน้ำปุ๊บก็เอาไม่อยู่แล้วครับน้ำหนักบ้านที่อยู่ด้านบนสไลด์
ค่ะ อืม
ครับ
ลงไปเลยนะครับ
ค่ะ